เปิดสาเหตุข้าวไทยราคาตก ชาวนาไทยฟังเลย เรามาติดตามสถานการณ์ข้าวไทยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับ ราคาข้าวไทยนั้นตกเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งจะเกิดจากสาเหตุใดนะครับ พี่น้องชาวนาไทยมารับฟังกันได้เลยครับ ในส่วนของสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้ข้าวไทยราคาตกนะครับ เกิดจากที่ทางประเทศอินเดียนะครับ เจ้าตลาดได้กลับมาครอบครองส่วนแบ่งตลาดโลกคืนนะครับ อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นะครับมีแนวโน้มนะครับลดการสต็อกข้าวลงนั่นเองครับ จากกรณีนี้นะครับชาวนาหลายพื้นที่นะครับได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับ มาช่วยเหลือในเรื่องของราคาข้าวนะครับที่ตกต่ำนะครับ ซึ่งได้มาชุมนุมบริเวณทำเนียบรัฐบาลนะครับ เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ช่วยเหลือหลังจากชาวนานะครับ ราคาข้าวไทยตกเป็นอย่างหนักนะครับ โดยชาวนานะครับในหลายพื้นที่ทางภาคกลางนะครับ ที่เริ่มเกี่ยวข้าวนาปังนะครับ ซึ่งเผยว่านะครับขณะนี้ราคาข้าวตกต่ำเหลือเพียงตันละประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับ ซึ่งต่างจากปีที่แล้วนะครับที่เคยขายได้ตันละ หนึ่งหมื่น บาทจนถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งทำให้ต้องประสบปัญหาในเรื่องของการขาดทุนนั่นเองครับ สาเหตุที่ข้าวไทยราคาตกนั้นนะครับ เกิดจากประเทศอินเดียเป็นปัจจัยหลักนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยถึงปัจจัยต่างๆนะครับ ที่ส่งผลต่อราคาข้าว โดยปัจจัยที่สำคัญนะครับที่ส่งผลต่อการส่งออกข้าวไทย คือประเทศอินเดียนะครับที่เคยมีมาตร